เอ๊เรียงไปเรียงมาได้มาอันเล็กสามอันนะครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่ผมสงสัยว่าเหมือนจะได้หรือเปล่า เพราะว่าน็อตมันเรียงถูก สองตัวต่อนี้วนนี่มาปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วอันนี้ก็รับตรงนี้สองอันเฟืองพอดีเลย ทำให้อันนี้หมุน แล้วขึ้นมาด้วยอันเล็กแล้วมานี้แล้วมานี้แล้วมานี้เฮ้ยเป็นไปได้ต้องลอง จากที่เราไปเก็บเฟืองมาเพิ่มสามอันได้ไหมมาลองดู ผมบันทึกไว้ก่อน อ่าได้แล้ววู้ อะไรเปิดวะ เฮ้ยนี่ไงเปิดเปิดมันคืออะไรอ่ะ โอ้ยจริงๆด้วยได้แล้วเว้ยเพื่อนเว้ย อย่าบอกนะของกิ๊กก๊อกอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย relic เหมือนว่าเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมดูแล้วมันก็ไม่ได้จะ สำคัญอะไรมากเอาผ่านแล้วว่าดีใจเว้ยโอเคปลดล็อกสิ่งที่ต้องการสิ่งที่อยากรู้ก็คือทำแบบนี้ ยังไงก็ตามก็ต้องไปเอาอันเล็กมานะครับเพื่อนๆมาใช้กันตรงนี้แหละ ได้เลยครับโอเค